กราบสวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสายใจเซ็กซี่อาร์ตวันนี้พามาอัปเดตต้นน้อยหน่าที่เราได้ทำการตัดไปนะคะ แต่งกิ่งแล้วก็ให้เขาได้ออกนอกฤดูเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าเขาออกยอดไปถึงไหนแล้วนี่นะคะเพื่อนๆ จากที่โล้นๆอย่างนี้นะคะ จากที่โล้นๆไม่มีอะไร อันนี้ก็คือยอดใหม่ที่เขาเกิดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะมีดอกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแม่ตุ๊กให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะขั้วดอกของเขาขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะคะขึ้นแล้วค่ะนะคะ แล้วก็น่าจะมีทุกๆยอดได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะนะเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ดอกนะคะ ดอกขึ้นมาพร้อมกับยอด อันนี้ยอดก็จะขึ้นมาก่อน บางยอดที่ยาวแล้วก็จะมีดอกมาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะดอกนะคะ อันนี้รอให้ยาวสักพักหรือโตสักพักเดี๋ยวเขาก็มีดอกโผล่ขึ้นมาพร้อมกันค่ะนะคะ นี่นะคะ ไม่นานเดี๋ยวเราต้องให้ปุ๋ยให้น้ำตลอดนะคะ นี่ดินเริ่มที่จะจริงๆแล้วไม่ต้องให้ทุก2 วันนะคะนะนี่ค่ะนะคะ นี่ อันนี้ก็มีดอกมาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ บางยอดก็จะมีดอกออกมาพร้อมเลยค่ะ อันนี้คือการทำน้อยหน่านอกฤดูนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะพาไปเก็บน้อยหน่า เมื่อวานนี้เก็บไป เมื่อวานก่อนนี่สิ เก็บไปแล้วค่ะนะคะ เราจะใช้ภาชนะก็คือตัวนี้นะคะ ไปเก็บใส่นะคะ นี่นะคะ ยอดพามาอัปเดตยอดนะคะ ต้นน้อยหน่านะคะ อันนี้อายุได้2 ปีครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ น้อยหน่าตั้งแต่ทำบ้านมาค่ะ เห็นไหมคะ ก็ออกยอดแล้วค่ะ ค่ะไปต่อเลยค่ะ นี่คือน้อยหน่าที่แม่ตุ๊กทดลองทำปีแรกนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปเก็บต้นเล็กก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะนะ มาต้นนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดดูด้านในนะคะว่าเขาได้ยังนะคะ พอได้ทานนะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ มันแก่แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะเราก็สามารถเอาถุงออกนะคะ ถุงออกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แก่แล้วเราเด็ดได้เลย เด็ดก็คือหมุนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่นะคะ หมุนอย่างนี้เลยค่ะนะคะ หมุนไปเลยแล้วก็ออกมาแล้วค่ะนะคะ นี่นะคะ เก็บวางใส่ นี้ไว้นะคะ ไปต่อกันเลยกันไม่รู้ว่าลูกนี้จะค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ยังไม่แก่นะคะ ลูกนี้ก็ยังเล็กอยู่ เราจะดูแค่ลูกใหญ่ๆก่อน เพราะว่าเราห่อก่อนนะคะไอ้ลูกนี้เดี๋ยวเราจะเปิดดูได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แกะยัง นี่เดี๋ยวขออนุญาตดึงถุงออกก่อนนะคะ เริ่มที่จะแก่แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ จริงๆแล้วก็เอาออกได้แล้วนะคะ เท่านี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่น้อยหน่านะคะ เอาออกได้แล้วค่ะ ก็หมุนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ถุงเราก็สามารถเก็บไว้ ใหม่ก็ได้ค่ะ เก็บไว้ที่โคนต้นนะคะ เดี๋ยวรอเราใส่น้ำใส่ปุ๋ยสักพักเดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งอีกรอบเนาะนะคะ นี่ เราจะทำให้เขาออกตลอดทั้งปีเนาะเพื่อนๆนะเราจะทดลองดูนะคะ แต่เราต้องให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้2ลูกแล้วค่ะ นะคะ ไปต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเอาถุงเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ง่ายๆ ส่วนลูกนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาแก่ยังนะคะ อันนี้ต้องรอประมาณ2วันนะคะเพื่อนๆ 2-3 วันนะคะ กว่าเขาจะ แก่เนาะค่ะส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังต้องรอนะคะ ปิดไว้ก่อน โอ้ ปิดไว้ไว้ซันเดย์อ๋อ นี่ ไปต่อเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่คือต้นเล็กนะคะ ค่ะมาต้นถัดไปนะคะ เรามาดูลูกพวกนี้บ้างเป็นยังไงนะคะ แก่อย่าง นี่ค่ะนะคะ ต้องรออีกไหมเนี่ยนะคะ มองข้างในเห็นร่องแล้วนะคะ เห็นร่องของเขาแล้วเดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้องรอนะคะ มันเห็นร่องแล้วนะคะ ถามว่าออกบ่มได้ไหมบ่มได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะบ่มได้เลยเอาออกได้เลยค่ะ หมุนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เด็ดออกมาเลย นี่ค่ะ นะคะ เห็นร่องข้างในแล้วนะคะ ก็คือเขาแก่แล้วมันก็เวลาเราไปบ่มมันก็จะมีรสชาติหวานเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดนะคะ ลูกนี้เป็นไงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆการทำน้อยหน่านอกฤดูนะคะ มันก็ทำได้นะเห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้ยังต้องรอนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะปิดไว้เดี๋ยวแมลงวันทองค่ะนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะเพื่อนๆนะ มาดูลูกนี้ ลูกนี้เป็นไง ลูกนี้ยังเล็กอยู่ ลูกนี้ กิ่งนี้มีสามลูกนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะปอกลูกเปิดลูกนี้ดูว่าเขาจะได้ยังนะคะ นี่ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตาห่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กขออนุญาต เอาเขาลงเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่น้อยหน่านอกฤดูของเรานะคะ เราก็จะเด็ดกับเขาออกอย่างนี้หมุนหมุนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะเอาไปวางที่กระมังเลยค่ะ นะคะ นี่ ฤดูนี้ขาย60-70ก็ได้ขายนะเพื่อนๆนะคะ ไม่ซื้อเราก็กินเอง เพราะว่า มันมีแค่บ้านเราไง ถ้าเราไปขายหมดเราก็ไม่ได้กิน ปอกต้นนี้นะคะเพื่อน พยายามปลูกหลายๆต้นช่วงนี้นะมันต้องเริ่มขยายปลูกหลายต้นเห็นไหมคะ แก่แล้วนะคะ เราหมุนค่ะ นะคะโทษนะคะ เด็ดใบเล็กๆออกนะคะ หมุนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เขาแก่แล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางนะคะ อันนี้ก็เด็ดได้เลยค่ะ นี่ถึงจะลูกเล็กแต่ก็มีเนื้อข้างในนะ ก็จะมีเพี้ยนะคะ เพี้ยแป้งนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กระมังค่ะ ไปต่อเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เราจะดูลูกนี้เป็นไงขออนุญาต ดึงถุงออกนะ แกะมือเดียวนะคะ ลูกเล็กค่อนข้างเล็กนะ แม่ตุ๊กไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ยให้แต่น้ำนะคะเดี๋ยวรอไว้ก่อนลูกนี้นะคะ ไปดูต้นต่อไปเลยนะเพื่อนๆนะ นะคะอันนี้ก็รอเก็บอีกสักประมาณรอบสองรอบนะคะเพื่อนๆนะแล้วเราก็จะ เริ่มต้นใหม่ก็คือการใส่ปุ๋ย อันนี้เก็บได้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวดึงถุงออกนะคะ จะสุกแล้วมั้งเนี่ยนะคะ นี่กินได้แล้วนะคะเนี่ยสุกแล้วค่ะสุกคาต้นเลย เด็ดนะคะข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ หอมๆนะนี่นี่เห็นไหมคะสุกแล้วเห็นไหมคะ ทานได้เห็นไหมคะเนี่ยอู้เดี๋ยวเราจะทานเองอันนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะน้อยหน่านอกฤดูเราได้กินด้วยถ้าปลูกเยอะๆมีหลายต้นได้ขายและจำหน่ายนะคะเนี่ยอย่าทำว่าเล่นไปนั่นคะเนี่ยไอ้ถุงร่วงอย่างเงี้ยค่ะตุ๊กแม่ตุ๊กมาเก็บไม่ทันร่วง ลงน้ำไปบ้างร่วงลงพื้นไปบ้างประมาณ4ลูกนะคะ มัดแล้วไม่ได้มาดูนะคะเรามาดูข้างบนว่าเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ โอ้ ได้แล้วค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ข้างใดข้างหนึ่งหมุนไปเลยนะคะ เราให้เขาเลี้ยงต้นก่อนสักพักหนึ่งนะคะสัก2 อาทิตย์สักอาทิตย์ครึ่งค่ะเราก็จะมาทำการตัดแต่งกิ่งใส่น้ำค่ะ อัดน้ำอัดปุ๋ยค่ะนะคะ นี่นะคะ วางไปเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะแต่ว่าลูกเล็กเปล่าลูกยังเล็กอยู่นะเราตัดไม่พร้อมกันนะคะ เอามาดูต้นนี้เป็นไงบ้างนะคะ เราก็จะออกให้หมด ช่วงที่ลูกใหญ่ๆแล้วนะคะ น้อยหน่านอกฤดูนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าลูกนี้จะได้ไหมลูกนี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็หมุนเลยค่ะหมุนซ้ายขวาก็ได้นี่เห็นไหมคะหลุดแล้วนะคะแต่ยังไม่สุกนะคะ ไปลูกต่อไปเลยค่ะอุ้ยลูกนี้เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กอนุญาตเปิดนะคะไว้ตายแล้ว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 ว้าวมากเลยค่ะนี่ค่ะนะคะว้าวมากเราก็จะทำการบิดนะคะเพื่อนๆสุกแล้วนะคะสุกคาต้นเลยเพื่อนๆนี่ สุกแล้ว ขออนุญาตหอมนะคะ หอมหวานกลิ่นของเขาหอมหวานนะเพื่อนๆนะคะอ๋อลูกเบลเลอร์เลยค่ะเห็นไหมคะนี่ลูกใหญ่มากเลยเพื่อนๆน้อยหน่านอกฤดูลองไปทำกันนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่3 ต้น 4 ต้นก็ได้กินค่ะแต่ถ้าเราปลูกในการค้าขายปลูกเยอะๆไปเลยค่ะ นะคะพื้นที่2 ไร่นี่ปลูกได้เป็น100 กว่าต้นเลย นะเพื่อนๆอันนี้ก็ยังค่ะไว้อยู่อย่างลูกเล็กนะคะเดี๋ยวต้องมีการขยายขึ้นอีกเยอะนะคะเพื่อนๆนะคะตอนนี้แม่ตุ๊กปลูกเพิ่มน่าจะประมาณ50 ต้น 60 ต้นได้ค่ะนะคะ นี่ ถ้าเขาโตพร้อมๆกันก็คงจะดีอะค่ะ มันก็จะได้ ขายได้จำหน่ายได้เนาะ อันนี้ยังลูกเล็กไหมหนึ่งแม่ตุ๊กขอดูก่อนนะคะ ลูกเล็กมันก็กินได้นะ ถามว่าแก่ยังแก่แล้ว ยังไม่แก่นะคะ ไปดูอีกต้นหนึ่งละกันเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่ได้ตั้งเยอะเลยกะละมังเล็กๆเต็มเลยค่ะนะคะ อีกต้นนี้ต้นแรกนะ เป็นลูกแรก มาดูกันเลยนะคะ เป็นลูกครั้งแรกมาดูกัน จับทำสาวซะ มาดูนะคะ ว่าเขาจะให้ลูกเป็นยังไงนะคะ ลูกก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขาเคยเป็น ลูกแรกของต้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยังไม่แก่นะคะ ยังเหลืออีกนานเลยค่ะกว่าจะโตนะคะ เห็นไหมเราได้เก็บอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีขั้นตอนในการทำแล้วนะคะ แล้วก็ ผลผลิตที่ได้มันได้จริงๆ และมันได้กินจริงๆ ใครที่มีต้นเยอะๆทำเลยนะคะ เสียดายต้นค่ะทำนอกฤดูนะคะ เพื่อนๆได้กินได้จำหน่ายได้ด้วยนะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ